สวัสดีครับจากคลินิกหมอศุภชัยนะครับคุณโพนี่นะครับวันนี้มาทำอะไรบ้างนะครับบริเวณตาสองชั้นตอนนี้มีปัญหาคือหนังตาตกสองข้างไม่เท่ากันนะครับคุณหมอศุภชัยก็จะทำตาสองชั้นกรีดยาวให้สวยๆเลยให้เท่ากันนะครับตอนนี้มีปัญหาชัดเจนอันที่2คือมีร่องแก้มมีร่องน้ำหมากกรอบหน้าที่ไม่เรียวแก้มย้อยก็จะมีการผ่าตัดดึงหน้าส่วนกลางดึงชั้น SMAS อย่างดีบวก Foxy Eye ยกหางตายกหางคิ้วไปในตัวเลย modify ทั้งหน้าเลยจากหน้าที่ค่อนข้างจะเป็นเหลี่ยมจากแก้มที่ย้อยลงมานะครับหมอก็จะปรับแต่งให้ใหม่เลยพร้อมไหมฮะ วันนี้มาตัดไหมครบ1สัปดาห์ทำผ่าตัดดึงหน้า Foxy Eye ทำแก้ตานะครับเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนทำนะครับเอาบริเวณใบหน้าก่อนที่ผ่าตัดดึงหน้าก็จะมีร่องแก้มร่องน้ำหมากแก้มย่นแก้มย้อยมุมปากตกโดยเฉพาะบริเวณด้านล่างเนี่ยกรอบหน้าไม่เรียวเพราะตรงนี้ย้อยลงมุมปากก็จะตกนะครับมีร่องน้ำหมากเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ก็จะผ่าตัดดึงหน้าแบบมาตรฐานดึงชั้น SMAS ให้อย่างดีส่วนตานะครับสังเกตดูนะครับตาสองข้างเห็นแตกต่างกันมากข้างนี้ชั้นตาจะใหญ่ๆนะครับชั้นตาใหญ่ข้างนี้ก็ชั้นตาเล็กนะครับคุณหมอศุภชัยก็จะผ่าตัดแก้ให้ทั้งสองข้างเลยตัดหนังตาส่วนเกินเปิดหัวตาให้ตาโตเก็บหางตาส่วนที่ย้อยนะครับส่วนพวกนี้ฮะยกหางหงอันนี้หลังทำ1สัปดาห์นะหน้าเรียวยกกระชับร่องแก้มร่องน้ำหมากจากเยอะๆหายไปเลยนะครับชั้นตาก็จะสวยเลยนะฮะเดี๋ยวหมอให้ดูทีละจุดนะครับบริเวณมุมปากจากที่ตกร่องแก้มร่องน้ำหมากหลังทำ1สัปดาห์เห็นชัดเจนเลยครับใบหน้าเรียวสวยร่องแก้มร่องน้ำหมากหายไปเลยเรียวสวยเลยดูอีกทีนะก่อนทำตรงนี้ลึกมากครับมุมปากตกก็จะดูมีอายุนะครับ1สัปดาห์สวยมากนะครับส่วนตา ข้างนี้ตาจะใหญ่ชั้นตาใหญ่ข้างนี้ชั้นตาเล็กก็ปรับแต่งให้ใหม่เนี่ยมองตรงนี้เลยนะครับนี่ชั้นตาสวยมากกลายเป็นคนละคนลดอายุอีก20 ปี 1 เดือนนะครับจะกระชับเข้าที่สวยเป๊ะเลยชั้นตาตอนแรกก็จะบวมๆแต่สวยแน่นอนครับเนี่ยฮะชั้นตาสวยนะครับร่องแก้มร่องหมากหายกรอบหน้าเดียวอ่ะอีกทีหนึ่งนี่คือก่อนทำ1สัปดาห์ก่อนทำนี่หลังทำ1สัปดาห์